ครับวันนี้มาเจอกันที่ตลาดนัดประจำวันพฤหัสบดีนะครับผมมาอยู่ที่นี่ทุกวันพฤหัสครับณบริเวณบ้านใหม่นาแขมครับตลาด SML ซอย5อำเภอแม่เมาะครับผมก็มาเดินเที่ยวเดินชมกันได้ครับผม สินค้าเขาก็มีมากมายหลายอย่างครับมีทั้งของกินของใจเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับของกินกับสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับผมของใจกับของดีราคาถูกครับก็มาเรียก มาซื้อมาหากันได้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ร้านการแนะนำวันนี้จะเป็นร้านไหนครับตามผมมาเลยครับ
เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเต็มฟ้า มองไปทางไหนก็มีผู้คนเขายิ้มมาช่างสุขตาเพลินอุ
ร้านการแนะนำวันนี้ครับมาอยู่ที่ร้านไอเบียครับไอเบียเบคอนพันเห็ดนะครับเปิดก็ได้ขายเบคอนครับไม่ถูกๆครับ10 บาทเหมือนกันครับถูกๆครับไม่ละ10 บาทครับสามารถเด็กดูเด็กชมกันเลยครับผม
ได้มายืนได้มาอยู่ความสุขเรื่องครูไม่มีวันใดจะลบเลือน ถิ่นเมืองลำปาง เมือง
แต่มาอุดหนุนได้นะครับผมเปิดมีบริการจ่ายคนละครึ่งของรัฐบาลด้วยนะครับกลับมาเหลี่ยมมาอุดหนุนกันได้ครับผม
ว่าวันไหนก็ไม่มีวันจางหาย จะมีเธอและฉัน มิตรไมตรีที่เราผูกพัน กันเสมอไป สุดล้นใจ
ร้านการแนะนำวันนี้ครับมาอยู่ที่ร้านไอ้อ๋อยขนมหวานนะครับเปิดก็ได้ขายขนมหวานหลายอย่างนะครับก็มาเหลี่ยมมาดูมาชมกันเลยครับผม
จ้าจ้าดีดาดีดาดีดา จาดีดาจาจาดีดาจา จาจาดีดาจาดีดาดีดาจา
ก็มาเรียกมาอุดหนุนก็ได้ครับสำหรับร้านของไอ้อ๋อยนะครับผม
สายน้ำหล่อเลี้ยงก็คือแม่วัง จากความหลัง 1,300 กว่าปีผ่านมา วัดว่าอารามช่างเลิศล้ำตระการตาขอพรนำพาให้เมืองลำปางนั้นมีความสุข
ก็มาเรียกมาอุดหนุนก็ได้นะครับสำหรับร้านของไอเบียร์มั้งครับ สำหรับร้านของไอเบียร์แล้วก็ร้านของไออ๋อยนะครับร้านของไอเบียร์ก็ได้ขายเบคอนนะครับร้านของไออ๋อยก็ได้ขายของหวานนะครับเดี๋ยวผมจะมาจิ้มร้านของ ไอเบียร์ก่อนนะครับผมเบคอนพันเฮดนะครับ
จะมีเธอและฉัน
ครับ ร้านของไอเบียร์เดี๋ยวผมจะขึ้นหัวตรงนี้นะครับ มาเรียกมาอุดหนุนกันได้นะครับผม1 2 3จิ้มครับผม
ใจไม่มีวันจาง นครลำปางมีความสุข
สุดยอดเลยครับผมน้ำจิ้มเด็ดมากครับสำหรับร้านของ ไอเบียร์นะครับผมมาเรียกมาอุดหนุนกันได้นะครับ แผ่นหนึ่งร้านครับเป็นร้านของไอ้อ๋อยของหวานครับก็ได้เตะไว้ละ ผมซื้อบัวลอยไข่หวานมานะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวขอจิ้มครับผมบัวลอยครับผม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมจะทิ้งผมไว้ตรงนี้นะครับ ติ้ง ครับ หนึ่ง สอง สาม ชิมครับผม นุ่มหวานอร่อยมากเลยครับผม เอามาเรียกมาอุดหนุนกันได้ครับ สำหรับท่านไหนสนใจจะมาร่วมค้าขายกับเฮาก็ติดต่อได้ที่คุณจำลองนะครับ โทร 084-614-3011 แหมเบอร์หนึ่งก็ของคุณผลครับ โทร 087-173-0441 มาค้ามาขายร่วมกันได้นะครับ มาค้ามาขายร่วมกันได้นะครับ ทางตลาดนัดของเฮายินดีต้อนรับทุกคนครับผม แล้วผมจะไลฟ์สดทุกๆวันที่มีตลาดนัดของเฮานะครับ มีวันอาทิตย์ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วก็วันหยังแหม วันพุธ วันพฤหัสครับ 4 วันครับ ผมไลฟ์สด 4 วันนะครับ ไลฟ์สด 4 วันนี้ผมจะแจกของด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ